สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับหนึ่ง Ticha Channel อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะหนึ่งก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มา unbox ปืนนะคะ ตัวนี้นี่ก็คือเป็นตัวที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นั่นก็คือ Sig Sauer นะคะ P365 นะคะ ตัวนี้ก็คือเขาจะเป็นปืนสวัสดิการนะคะ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ กระเป๋าเขาก็คือแบบกระทัดรัดน่ารักมากเลยอะแล้วก็น้ำหนักเบามากเลยนะคะทุกคน นี่เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ด้านในเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้คือจะเป็นกุญแจนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับล็อกปืนเนาะ แล้วก็ด้านในนะคะก็จะมีเป็นคู่มือนะคะ นี่คู่มือก็คือเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ทุกคนด้านใน ใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็คืออ่านได้ง่ายมากเลยนะคะ ไม่ต้องไปหาแบบแปลอะไรแล้วนะคะ แล้วก็นี้ก็จะมีสติกเกอร์ เอ้าทุกคนดูดิสติกเกอร์เป็นแบบเนี้ย ที่หนึ่งเห็นของคนอื่นเขาจะเป็นแบบกลมๆสีดำนะคะ แต่อันนี้เป็นแบบนี้ เป็นสติกเกอร์เรียกแขกนะคะ เอาแปะหน้ารถไว้ได้เลยนะคะ เจอทุกด่านโดนโบกทุกด่านแน่นอนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเหมือนโบรชัวร์นะคะของกระสุนนะคะ ของยี่ห้อ Sig Sauer เนาะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นโบรชัวร์นะคะ พวกอุปกรณ์เสริมทั้งหลายนะคะ ก็จะมีเป็นเลเซอร์แล้วก็พวกไฟฉายอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ แล้วก็มาดูที่ข้างในกล่องนะคะ ก็จะมีแมกกาซีนนะคะ นี่ ขนาดความจุ 12 นัดนะคะ แล้วก็อันนี้ที่1ได้มาก็คือจะเป็น Made in USA นะคะ ก็คือหนึ่งดูของ YouTube ของบางท่านนะเขาบอกว่าฟลุกมากก็คือเป็น Made in USA อันนึง แล้วก็เป็น Made in Italy อันนึงนะคะ แต่คือจริงๆก็การใช้งานก็คือเหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีผลอะไรเนาะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวปืนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรา คือตัวปืนตอนนี้ไม่มีแมกกาซีนนะคะ แต่เดี๋ยวเราเคลียร์ปืนกันก่อนเนาะ ไม่มีกระสุนนะคะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวปืนกันนะคะ ก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีเห็นตรงนี้ก็คือเป็น safe ปืนนะคะ ซึ่ง safe ปืนเนี่ยเขาให้มา2ฝั่งแบบนี้เลย ใครถนัดซ้ายถนัดขวาก็คือแจ่มเลยนะคะ ทุกคนใช้ได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวค้างสไลด์นะคะ ก็คือปกติเวลาที่เราขึ้นลำนะคะ เราสามารถที่จะค้างสไลด์ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องดันตัวนี้ขึ้นนะคะ แต่หนึ่งอะแรงไม่ถึงจริงๆนะคะ ทุกคนกดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่หนึ่งจะค้างสไลด์เนี่ยหนึ่งก็จะเอาแมกกาซีนใส่ก่อนเนี่ย ไม่มีกระสุนนะคะ ทุกคน แล้วก็ ดึงอย่างนี้ กะสไลด์ก็ค้างแล้วนะคะ ทุกคน ก็อันนี้เป็นวิธีค้างสไลด์ของหนึ่งเนาะ เพราะว่าแรงกดตรงนี้ไม่มีจริงๆนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ในรังเพลิงก็ไม่มีกระสุนนะคะ ทุกคนปลอดภัยนะจ๊ะ แล้วก็เวลาจะเลื่อนสไลด์กลับนะคะ หนึ่งก็จะ ปลดแมกกาซีนออกนะคะ แล้วเราก็ดึงนิดนึง กลับได้แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูตรงลั่นไกกันนะคะ ทุกคน นี่ นิ่มมากเลยอะทุกคน แล้วก็น้ำหนักปืนนะคะ ตอนที่ยังไม่ใส่กระสุนเนี่ย 500 กรัมเท่านั้นทุกคนเบามากนะคะ เพราะเขาบอกว่าตรงเนี้ยตัวเนี้ยคือเด่นมากๆนะคะ เรื่องอาวุธปืนที่ใช้พกซ่อนนะคะ คือจริงๆแล้วตัว magazine ของเขาเนี่ย original เลยอ่ะเขาจะบรรจุได้แค่ 10 นัดเท่านั้นนะคะ แต่อันนี้เนี่ยทางผู้จัดโครงการเขาก็จะแบบเพิ่มขนาดเข้ามานะคะ ก็เป็น 12 นัดนะคะทำให้ตัว grip นะคะ ก็คือหรือว่าด้ามจับเนี่ยนะคะ มันมีความยาวเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยจับถนัดมากขึ้นนะคะ เนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เลยทุกคนสมมตินะว่าเป็นกระสุน10 นัดเหมือนเดิมนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ แต่หนึ่งอ่ะไม่ชอบนะหนึ่งว่ามันจับไม่ถนัดอ่ะเห็นปะ มันจับไม่ถนัดอ่ะ แต่พอเพิ่มเป็น 12 นัดนะคะ ตัวกริปยาวขึ้น ถนัดเลยนะคะ มั่นคงมากขึ้นเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูศูนย์กันนะคะ ทุกคน ศูนย์เนี่ยก็คือจะเป็นแบบ night sight นะคะ คือเป็นเรืองแสงสีเขียวนะคะ ทุกคน ก็ทำให้เราสังเกตเห็นได้ง่ายขึ้นในเวลากลางคืนนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งกลางวันเนี่ยก็คือทำให้เราอะมองศูนย์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องความแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันแม่นมากเลยนะคะสำหรับตัวลำกล้องแค่ 3.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นรางตรงนี้ไหม ก็คือตรงนี้แหละที่เขาจะเอาไว้ใส่อุปกรณ์เสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟฉายหรือว่าเลเซอร์นะคะ ก็เราสามารถเอามาแต่งเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัว safe ของP365 นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาจะให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แบบนี้นะคะทุกคน แต่เวลาที่เราจะขึ้น safe ได้เนี่ยก็คือเราต้องทำการ ขึ้นลำก่อนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยขึ้นลำไปแล้วเนาะ แล้วก็เวลาจะยิงนะคะ ก็ ถ้าฝั่งนี้ใช่ไหมก็นิ้วโป้งกดลงนี้ แต่จริงๆในความเป็นจริงอะเวลาหนึ่งกดหลายๆรอบอะ มือหนึ่งอะเริ่มไม่มีแรงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็จะสองมือเลย นะคะ จับปืนอย่างนี้ก่อนยิงสองมือเลยแล้วก็ค่อยยิงนะคะ นี่นะคะ ก็กระทัดรัดจริงๆนะคะ เหมาะสำหรับเป็นปืนของผู้หญิงด้วยนะคะ ทุกคนอันเนี้ยคือแบบดีงามเลยอะชอบนะคะ น้ำหนักกำลังดีเลยนะคะ สำหรับข้อเสียของSig Sauer P365 นะคะ ก็คือน้องค่อนข้างที่จะเป็นรอยง่ายมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือเรายังไม่ได้เอาไปลองลงสนามจริงเลยนะคะ ทุกคน ก็คือน้องเป็นรอยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ จะมีแบบรอยขูดขีดนะคะ อาจจะสังเกตไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนซื้อมาใช้งานซ้อมนะคะ ปืนก็ ต้องเป็นรอยเป็นธรรมดานะคะ นี่ตัว โลโก้ของเขานะคะ เป็นไงคะ ปืน Sig Sauer P365 นะคะ ขนาดกระทัดรัด แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นปืนสวัสดิการของตำรวจเนาะ เกือบลืมไปนะคะ ทุกคนก็คือเขาจะมีอันนี้มาให้ด้วยนะคะ เขาเรียกเป็นซองพกเหรอ ของ Sigsaure เลยนะคะ โห ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่นะคะ ของ Sigsaure เลย ก็เวลาที่พกนะคะ คือตรงเนี้ยเราเหน็บตรงเอวเนาะ แล้วก็ใส่ปืน เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมกกาซีนก่อนนะคะ แมกกาซีนไม่มีลูกนะคะ ทุกคนก็คือปืนเคลียร์ก่อนหน้าที่จะเอามาอัดคลิปอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ปืนลงไปแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เห็นไหม เขาจะล็อกแล้ว แล้วก็เวลาใช้งานนะคะ สมมติตัวนี้เหน็บอยู่ที่เอวนะคะ ก็นิ้วชี้กดเบาเลยค่ะ เบาๆเลย ออกมาแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยล็อก เวลาใช้งานก็กดเบาๆเลยค่ะ ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็การ unbox ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยววันไหนมีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวหนึ่งจะพาคุณน้องคนนี้นะคะ Sig Sauer P365 นะคะ ไปทดสอบยิงดูนะคะ ว่าความแม่นยำแรงถีบอะไรแบบเนี้ยเขาเป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่าได้ยินมาว่าแรงถีบน้องค่อนข้างจะแรงอยู่พอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปลองเองนะคะ เพราะว่าหนึ่งอะยังไม่เคยลองยิงปืนแมกกาซีนเลยทุกคน นี่ก็คือจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เป็นกระบอกแรกของหนึ่งเลยนะคะ ที่แบบจะลองยิงแบบแมกกาซีนนะคะ คือหนึ่งอะไม่ชอบแมกกาซีนเพราะอะไรรู้ปะ เวลาที่แบบขึ้นลำอะก็คือแบบแรงไม่มีอะก็คือลำบากมากนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกโม่นะคะ ก็คือใส่กระสุนใส่กระสุนก็คือปิดโม่ยิงได้เลยนะคะ แต่ก็ลองดูไม่แน่อาจจะติดใจก็ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ ใครนะคะที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงแนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ Ticha Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย